Apinews
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Apinews นะ ในวันหยุดสบายๆนะคะ วันนี้แอดออกมานอกบ้านเจอรถเยอะมากเลย ไม่แน่ใจว่าเขาหยุดยาวข้ามอาทิตย์กันแบบว่าเลยเผื่อสงกรานต์ไปเลยหรือเปล่านะจ๊ะ ทุกคนไปไหนไหมมาเมาส์กันหน่อยนะคะ อาจจะเห็นที่แอดขึ้นรูปนะคะ อุ๊ย แอดใครบ้างทำไมเยอะจังเลยนะคะ ที่สำคัญผมสีชมพูเหมือนกันหมดเลยทุกคน เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากเต้าลิสนั่นเองนะคะ ทั้งหมดล้วนเป็นคนบันเทิงในจีนจ้า lisa ได้เปลี่ยนไชน่าให้เป็นสีชมพูไปหมดแล้วนะคะ ก็จำได้หรือเปล่าว่าน้องเราเนี่ยเปลี่ยนสีผมเนาะตั้งแต่เนี่ยค่ะ ออกอัลบั้มเสร็จก็จัดเลยนะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ หลายคนก็แบบว่าปลื้มมากปลื้มไปทั่วโลกค่ะ แล้วก็มีทั้งอะไรอะเกาหลีใช่ไหมญี่ปุ่นที่เขาตีข่าวว่า ผมน้องเนี่ยเป็นสีเทรนด์เลยเป็นเทรนด์แบบว่าสีซากุระนะจ๊ะ มันจะชมพูอย่างนี้ละค่ะ เหมือนซากุระบานน่ารัก หวานฉ่ำสุดๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพอลิสทำเสร็จเนี่ยอิทธิพลไปทั่วโลกจริงๆ โดยเฉพาะในจีนค่ะ ที่เขายกตัวอย่างมานะคะ นี่เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแต่คือเยอะมากที่ทำสีชมพูกันหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นนะคะดาราสาวสวยไปลู่ค่ะ แล้วก็ยังมีนักร้องหญิงอีกคนหนึ่งนะคะหลิวยู่ซินด้วยนะคะ คนนี้ก็ไว้ผมสีชมพูเหมือนกันคือทุกคนแบบ shocking pink หมดเลย ซึ่งที่เขายกตัวอย่างเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 6 คนเลยทีเดียวนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลนี้ไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าคือเจ๋งมากๆเลยค่ะ ที่เป็นแบบ power of Lisa แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอิทธิพลของแฟชั่นที่ยืนยันความเป็นแฟชั่นไอคอนด้วย ซึ่งในเว่ยป๋อนะคะ ทางเพจนี้เขาก็บอกเลยว่า ผมสีนี้ค่ะทำแล้วดูน่ารักเซ็กซี่ด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนอยากจะลองทำตามน้อง lisa ดูค่ะ ก็ทำออกมาแล้วก็ถ่ายรูปกันออกมาเพียบเลยนะคะ ก็มีแบบว่าหลายโทนชมพูนะเผื่อทุกคนอยากทำบ้าง ก็มีตั้งแต่ชมพูอ่อนๆเบาๆไปยังชมพูเข้มเลยนะ อันนั้นก็จะดูแบบว่าจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าจำได้หรือเปล่าว่าน้องเราทำผมสีนี้แล้วไปโปรโมทเพลง SG ด้วยไงนะก็เลยยิ่งเซ็กซี่เข้าไปใหญ่เลย แล้วก็แต่งชมพูทั้งชุดเลยนะ ถ้าหลายคนจำกันได้นะคะ แต่ตอนนี้เต้าลิสค่ะ ก็กลายเป็นผมสีทองไปแล้วทั้งหัวเลยนะ ก็น่าจะคาดว่าผมสีชมพูก็อาจจะเริ่มลอกหลุดแล้วนะคะ แล้วก็น้องผมยาวขึ้นเรื่อยๆด้วย นี่ก็เป็นอิทธิพลของ lisa ในจีนที่วันนี้เอามาเมาให้ฟังกันจ้า
Apinews.